จากกลับทันที ถ้ามีเงินทองมากพอ ไม่ วันกินข้าวเช้าวันกินข้าว กินกล้วยอันสองหน่วยก็เลยอิ่มไปเลย ตามสบายเดี๋ยวอันเมื่อกี้ฟัง เมื่อวานนี่ เพื่อนเพื่อนเพิ่นก็สิบ่ว่างเนาะก็ตามสบายเลยเนาะค่ะบ่ได้บ่ว่ากันเนาะ เอาเอาที่เฮาสะดวก อันขมแห้ง เคยไปเก็บอยู่อันขับรถไปเก็บอันเฮ็ดผึ่ง สวัสดีทุก มายืนยันตัวตนเนาะค่ะ มายืนยันตัวตนเพิ่มเติมคือกำลังใจเนาะค่ะมีแรง แล้วมีแรงแต่อายบ่มีวี่แวว หลอกน้องให้มานั่งแป้ว ถ้าแล้วก็บ่เห็น คุณป้าติ๋มเนาะ ซื้อป้าติ๋มนั่นแหละจังจังอันจังจังชินปากไหม ชื่อป้าติ๋มนั่นแหละเวลาเพิ่นว่าอะไรกับ น้ำตาไหลเออหมดหวังบ่สมตั้งหา ผู้บ่าวฟังโค ช่วงนี้บ้านเฮาก็เฮ็ดก็สิออกหลายเนาะ อันไปเมืองบ้านบ้านเพิ่นก็มีตั้งแต่ต้มอึ่งอันต้มอึ่งแกงแหงเด้อขอให้อยู่ดีมีแหง แม่นอันให้อยู่ดีมีแห้งหมดสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศบ้าน เขาจำกัดเวลาหกวันไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เพื่อนเรียนมาปุ่นอ่ะคึมคึมมาอีกแล้วบ้านคนเรียกไรนั่นนะ คึมคึมมาอีกแล้ว สวัสดีเด้อมาน่ะล่ะเดี๋ยวพอดีละล่ะเดี๋ยวอันเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ อันเขียวเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่อันอันอันร่องกล่องไหม มันในช่วงสิสุกแห้งสิหลายค่ะมันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อที่แวะเขามาให้กำลังใจคนแบกหลายเด้อ มาฟังเพลงของคนแบกหลายเนาะยาวไปเพื่อนร้องเพลงอย่าเป็นคึมๆไหมคะคุณนาสวัสดีเด้อการวิตามิตรภาพเนาะสวัสดีมิตรภาพเด้อค่ะ สวัสดีมิตรภาพเด้อร้องเพลง นัด รอบ่พ่ออ้ายเด้อ รอเพื่อนๆมามือใดก็ใส่แตะสุดเทศงานอรด ใส่ตาอันอัน เสือแขนยาว คนเมกไรก็ได้ จ้าเพิ่นว่าแม่นเพราะมากจ้าเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเสียงก็สิแหบไปหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องคะเสียงคนเวลาก็สิแหบไปหน่อยนึงเนี่ยกัน ร้องเพลงอัน อัน ร้องไปแล้วเมื่อกี้อัน นั่นเครื่องบินมาแล้วเด้บัดที่นี่เด้อมาฟังมามาฟังเพลงบ่นี่เนาะ อ้าวรถมาอันรถเพิ่นกำลังขึ้นเขา แหงเด้อขอให้อยู่ดีมีแหง แม่นอันให้อยู่ดีมีแห้งหมดสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องคะ นัดรอบอกพ่ออ้ายแต่ว่าวันนี้ทำไมเสียงนกร้องก่อนฉันเลยเนาะ วันนี้คนเรียกหลายจะมารอ วันกินข้าวเช้าวันกินข้าว กินกล้วยอันสองหน่วยก็เลยอิ่มไปเลย ตามสบายเดี๋ยวอันเมื่อกี้บ้านเพิ่นก็ได้รอบรอบรอบอันอันอัน รอบรอบเพิ่นนั่นนะ กันอันสาธุสู่ๆจ้าเพิ่นว่าสวัสดีเด้อคุณนาย ยายแหม่มเจ้าก็ปัก ทำงานเจ้าไปด้วยเจ้าก็ กลมๆงองๆเลยเด้อเวลาเจ้าปักก็เจ้าก็ทำแบบนี้เงือบงองแบบนี้เด้อเนือกเมื่อออกพรรษา ดีใจสิได้ไหวยา เฝ้ามาถ้าอายแล้วฟ้า น้ำตาไหลเออหมดหวังบ่สมตั้งท่า ผู้บ่าวฟังโคให้ ให้ไก่กว่านี้อีกเนาะค่ะเพราะว่าเฮาได้สำนีเฮาก็ต้องเอาค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะ ได้โบนัส ได้โบนัสสมือได้ก็ใส่แตะสุดเทศงานอรด ใส่ตาอันอัน เสือแขนยาว คนเมืองไรก็ได้ ยืนยันตัวตนมื่อนี้ก็อันร้องเพลงดีค่ะฟังจนจบค่ะ แต่คอมเมนต์ไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะของรอบก็ยังเหมือนเดิมค่ะเหรียญไม่วิ่งอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะ ก็ เพราะว่าอยู่ทางผีภูเขามันมีจอมปลวกเนาะ เวลามันขึ้นจังซี่โอ้ยอยู่น้ำปั่นปลาไม่ไผ่ไม่หยังเฮ็ดปวกเมื่อกี้อันก็ยังเห็นสมศรีสมศรีเพิ่นก็สิดีขึ้นแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอัน บ่มีแห้งเนาะ เราไปให้ฟังนะคะ นกจ๋าอย่าเฝ้าร้องนะคะเดี๋ยวฉันจะลืมเนื้ออืม ก็บ่อยากรบกวนเพื่อนๆหลายเนาะค่ะเพราะว่าก็อยากเอาจักสามสิบนาทีเนาะค่ะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไปอัน เฮ็ดธุระปะปุ่นสามสิบขมกินบ่เป็นนะมันขมบด ขมแม้แต่ว่าดอกงามงามเนาะดอกสีม่วงงามงาม โอ้หลายคักอันอันเฮ็ดเผือก มือถืออายปิด น้องโทรติดต่อบ่ได้ บ่ฮู้ค่ะเนาะ ก็ได้ขึ้นมาแต่งเองก็ยังไข่ก็ลองให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะบ่แม่นสิฮอดเวลาจ้อบักฮุงเมิดเอาโลด จ้อบักฮุงบักหยัง บักฮุงสุกจ้อกินว่าซั่นฮุงนั่นน่ะ เดี๋ยวจะลองเพราะเหลือเวลาอีก บ่โดนบ่บ่เนี่ยกันสิ ยังบ่ทันหอดสามสิบเนาะ เดี๋ยวคนเมกหลายก็จะมา ลอง โฆษณาให้เหมือนเดิมแม่นเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะบรรยากาศบ้านคนเวียกหลายก็คึ้มคืเห็ดขนขาวบ่ เห็ดขนขาวก็กินคือกันเนาะ สวัสดีเด้ออยู่บ้านเฮาก็สิเห็ดออกแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ เทิงเห็ด จะ ขาดหายหายนะเนี่ย ร้อนเปล่าเนาะไหนบอกว่าฝนตกเนาะบ้านคุณยายแหม่มเนี่ย มวนน้ำตาที่ไหล หัวใจแทบขาดเลยเนาะ เสียงควรจะ กะเห็ดขมก็มีอยู่เห็ดอันเห็ดขมแล้วก็เห็ดเผิงไหม มีแต่ว่าส่วนมากนี่อยู่ทางนี้เห็ดเผิงเนี่ยจะอยู่น้ำ เที่ยงคืนน้องนั่งจับเจ้า หูว่าเมดหวังนั่งเศร้า บุญเฮานี่ ช่วงนี้บ้านเฮาก็เฮ็ดก็สิออกหลายเนาะ อันไปเมืองบ้านบ้านเพิ่นก็มีตั้งแต่ต้มอึ่งอันต้มอึ่งแกง เที่ยงคืนน้องนั่งจับเจ้า หูว่าเมดหวังนั่งเศร้า บุญเฮานี่นะคะรอเพื่อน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 ท่านไหนบ้างก็แวะเข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงนัดรอบอกพ่ออ้าย นัดรอบอกพ่ออ้ายนะพ่อเนาะวันนี้เขาปลดล็อกแล้วจ้าจะมาดู อ๋อ ยายแหม่มเจ้าก็ปัก ทำงานเจ้าไปด้วยเจ้าก็ กลมๆงองๆเลยเด้อเวลาเจ้าปักก็เจ้าก็ทำแบบนี้เงือบงองแบบนี้ได้เด้อบ๊ายบาย เออคุณป้าติ๋มเนาะ ซื้อป้าติ๋มนั่นแหละจังจังอันจังจังชินปากไหม ชื่อป้าติ๋มนั่นแหละเวลาเพิ่นว่าไหนกับนักเมื่อออกพรรษา ดีใจสิได้ไหวยา เฝ้ามาถ้าอายแล้วฟ้ามายืนยันตัวตนอีกเหมือนเดิมทำงานจ้าปักผ้าส่งลูกค้า ดีเนาะยายบ้านเจ้าก็ขอให้โชคดีตลอดไปเนาะค่ะ สวัสดีนะอันกัด แต่ละอันน้องๆ ไปอยู่บนเขาเพิ่นได้เมื่อกี้ว่าสิขึ้นไปนั่งอยู่อันต้นอัน อันต้นอัน อันล่องกล่อง แสนเหนื่อยกายลำเค็ญ เลือดตานั้นแทบกระเด็น จำเป็นต้องทนทับเราคุณนะโอ้ยอันอันว่าเป็นอันไห้ด้วยเนี่ยอัน เหงื่อเหงื่ออันขอบตาออกไหม สวัสดีค่ะกันได้จ้ะเนี่ยเห็นบ่ เมืองปะติ๋มบ้างเนี่ย นั่นคึมคึมมาอันคุณน้องฝนกสิมาได้เนี่ย ฝนตกมื้อเช้าก็ตกเด้โฆษณาให้เหมือนเดิมแม่นเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะบรรยากาศบ้านคนเวียกหลายก็คึมคึมบ่เป็นหยังเซียวบ่เป็นหยัง เออฉันเปิดบ้านยังบ่ทันใดบ่เป็นหยังไม่เป็นไรหรอกเนาะอืม เพราะว่าเจ้านายเฮาเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมคือกำลังใจเนาะค่ะ สิมายืนยันตัวตน สามสิบนาทีกระตอบหน่อยก็ได้ เพราะได้นั่งเศร้าห่มเวลาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังขึ้นมาเนาะเนี่ย เฮ็ดกระตอบหน่อยเฮ็ดบ่บ่ใหญ่ดอกค่ะนี่ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนพรพนาไอ้ไอ้บอกนั่นแหละเหมือนกันเลย <laughs> แต่ไปไปทางนี้คนหลายๆกับมาให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านเพิ่นก็ดีดี บรรยากาศบ้านเพิ่นก็ดีคัก บ้านเพิ่นก็ได้รอบรอบรอบอันอันอัน รอบรอบเพิ่นนั่นนะ การอันสาธุสู่สู่จ้าเพิ่นว่าสวัสดีเด้อคุณนำเที่ยงคืนน้องนั่งจับเจ้า หูว่าเมดหวังนั่งเศร้า บุญเฮานี่มายืนยันตัวตนอีกเหมือนเดิมทำงานจ้าปักผ้าส่งลูกค้า ดีเนาะยายบ้านเจ้าก็ <coughs> สิร้องได้บ่ที่เนี่ย เพราะว่ากินอัน